สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราก็เอาแอปดีๆมาฝากทุกๆคนค่ะ แอปที่ชื่อว่า indive ค่ะ indive แอปเรียกรถจาก หลวงพระบางนะคะ เราจะไปสนามบินค่ะ เราก็เข้ามาที่ indive เลยค่ะ เราโหลดมาแล้วนะคะ กดตามมาค่ะ เสร็จแล้วเราต้องดูพิกัดของเราว่าเราถูกต้องไหมคะ เราขึ้นมานะคะ เราอยู่ที่ บ้านเรา ตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งของเรา โอเคแล้วนะคะ แล้วเราจะไปที่ไหน เรากดคำว่าไปตรงนี้ค่ะ ตามมานะคะ กดค่ะ แล้วเราก็เขียนว่าสนามบินภาษาไทยก็ได้นะคะ เขาจะขึ้นมาค่ะ เรากดตามค่ะ สามกิโลเองนะคะ นี่ค่ะ แป๊บนึงค่ะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็เสนอราคานะคะ ตาม เอ่อ นี่ค่ะ เสนอราคาผู้โดยสาร กด ตามลูกศรมานะคะ เราก็ใส่จำนวนกีบเข้าไปนะคะ เราจะใส่เท่าไหร่ จะใส่ ลองใส่หกหมื่นกีบ ลืมไป หกหมื่นกีบ หน่วยสิบ ร้อย พัน หมื่น เราก็ หกหมื่นกีบ เรากด แล้วก็กดยอมรับราคานะคะ กดตามค่ะ เอาเรากดเสร็จสิ้นค่ะ หกหมื่นเนาะ
หกหมื่น
แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็รอดูว่าค้นหารถกดตามมาค่ะ ตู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 จะมีคนรับเราไหมคะ หกหมื่น มีรถเจ็ดคันนะครับ แต่ไม่มีใครรับเรานะครับ อือฮึ หกหมื่นหก ได้ไหม หกหมื่นหก
เอาไปละ
ยอมรับ เขา เขาไม่ต่อราคากันค่ะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยบาทยอม
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอืม
ยอมรับ เอา เอาหก ทะเบียนรถ หนึ่ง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 ตองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ รถมารับหรือเปล่า รถมารับแล้วค่ะ รถไฟฟ้า ราคาหนึ่งร้อยบาท